สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครูไทบ้านนอกครับ จะพามาชมนะครับ สวนดอกไม้ที่บ้านพี่ชายนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ
ครับ ต้นไม้นะครับ ก็เป็นสวนเล็กๆ นะครับ ก็มีเกือบทุกชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพญานาคราชนะครับนะ ด้วยความเชื่อนะครับ ก็สิปลูกไว้นะครับ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้เพิ่นดูแลนะครับ พญานาคราชว่าซั่นครับ อันนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้นะครับ ออกดอก กำลังออกดอกสวยงามนะครับ หลายดอกหลายสีนะครับ ดอกกล้วยไม้ เพิ่นกำลังเพาะอยู่ครับ อันซุมนี้กะอิหยังบุ บ่รู้คือกัน เพิ่นกะเพาะไว้ถ้าให้คน อันนี้รวยร้อยล้านนะครับ อันนี้ลิ้นมังกรเนาะ ชวนชมก็มีหลายอันหลายแนวพี่น้อง อันนี้อะไรนะ ที่กินอันอากาศนะครับ จำชื่อบ่ได้ ผู้ใดรู้กะบอกแหน่เด้อแฟนคลับครับ อันนี้สวยมาก น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสอะไรนี่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ลิ้นมังกร นี่นี่นี่จำได้ อันนี้โป๊ยเซียนหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ กำลังเพาะอยู่ อันนี้กุหลาบ อันนี้ดอกเข็มนะครับ อันนี้ต้นว่านบ่ อันนี้กาบเงินกาบทอง ช้อนเงินช้อนทองนี่ครับ ดอกพุดนะ พุดเล็กนะครับ แล้วก็มาเลยมาเบิ่งหมากม่วงนะครับ กำลังออกดอกพอดีเลยช่วงเดือนปลายเดือนมกรา ต้นเดือนกุมภานะครับ กำลังออกดอกแล้วก็ออกผลนี่ กำลังสิได้กินแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับครูไทบ้านนอกถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับดูรับชมกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ